วันนี้เราอยู่กับ HOKA Cielo X1 2.0 ฮะ ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นรองเท้าแข่งทำความเร็วที่ต่อยอดมาจาก HOKA Cielo X1 ที่วางจำหน่ายเมื่อต้นปี 2024 ที่ผ่านมา แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับเจ้ารุ่น 2.0 คู่นี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่น 1 อยู่พอสมควรนะครับและสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยแหละ แล้วก็มีผลต่อ performance ของรองเท้าคู่นี้อย่างมีนัยสำคัญนะสิ่งที่เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของ HOKA Cielo X1 2.0 คู่นี้เลยนะครับนั่นก็คือหน้าตาและก็ดีไซน์นั่นเองฮะเจ้ารุ่น 2.0 เนี่ยมีความดู modern ขึ้นนะดูทันสมัยขึ้นกว่ารุ่นแรกมากๆนะครับทั้งๆที่มันห่างแค่ปีเดียวเองนะนอกจากว่าหน้าตามันจะต่างแล้วเนี่ยมันไม่ได้ต่างแค่ความสวยงามอย่างเดียวนะครับแต่สิ่งที่มันต่างเลยนะครับคือความเบาฮะ สำหรับเจ้า HOKA Cielo X1 2.0 เนี่ยมีน้ำหนักที่แตกต่างจากรุ่นหนึ่งอย่างมีนัยสำคัญนะครับไซส์9เนี่ยน้ำหนักอยู่แค่ 200 นิดๆเท่านั้นนะฮะต่างจากรุ่นเดิมแบบพอสมควรเลยแหละ อย่างที่บอกนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีผลต่อ performance ก็หลักๆเลยก็เรื่องน้ำหนักเนี่ยแหละฮะแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอะไรที่มันทำให้น้ำหนักของรองเท้าคู่นี้ลดลงนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราแวะมาดูกันที่ shape ของรองเท้ากันนิดนึงนะครับ shape ของรองเท้าคู่นี้นะครับยังคงเป็นแบบ rocker shape นะซึ่งของ Hoka เนี่ยเขาเรียก shape ทรงนี้ว่า Speed Centric Meta Rocker นะครับซึ่งจากที่เราเห็นเราจะเห็นเลยว่ามันค่อนข้างแบบว่าโยกเยกกลิ้งหน้าอยู่พอสมควรเลยนะ ประมาณนี้นะฮะและในส่วนของ upper นะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยใช้เป็นแจ็คการ์ดนะซึ่งเท่าที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันบางมากนะครับ upper เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 วัสดุหลักๆนะแต่ว่าวัสดุหลักเนี่ยคือผ้าแจ็คการ์ดตั้งแต่นี่นะครับบริเวณตรงนี้ วนมาถึงนี่นะครับตัวผ้าเนี่ยค่อนข้างบางมากนะครับเดี๋ยวผมล้วงให้ดูนี่เห็นไหมจะเห็นเลยว่ามันบางแบบบางทะลุทะลวงเลยซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้รองเท้าคู่นี้เบาลงกว่ารุ่นเดิมนะครับในส่วนของลิ้นรองเท้าเนี่ยลิ้นรองเท้าค่อนข้างบางเลยแหละเขาไม่ได้บุ soft มาให้แต่เขาทดแทนด้วยวัสดุที่มันค่อนข้างแบบนุ่มเลยนุ่มนิ่มนะครับประมาณนี้นี่ประมาณนี้นะครับในส่วนข้อเท้าก็จะมี heel counter มาให้นะครับเป็นโครงบางๆมาให้อาจจะไม่ได้ดูหนามากแต่ก็ใส่แล้วก็รู้สึกว่ามันกระชับข้อเท้าดีนะครับประมาณนี้นี่ต้องช่วงนี้ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้วครับแล้วก็มีการบุ soft มาให้ประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้หนาตึบแต่ว่าก็สัมผัสได้ว่านุ่มครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวแวะมาที่เชือกรองเท้ากันก่อนที่จะไปส่วนอื่นนะเชือกรองเท้านะครับทาง Hoka เนี่ยแก้ pain point จากรุ่นที่ผ่านมานะครับซึ่งรุ่นที่ผ่านมาหากใครเคยใช้เนี่ยเขาจะบ่นกันว่าตัวเชือกรองเท้ามันลื่นนะครับแล้วก็ทำให้มันหลุดค่อนข้างบ่อยแต่ในรุ่นนี้นะครับเขาแก้ใหม่แล้ววัสดุของเชือกเนี่ยดูแน่นหนาแล้วก็มัดแล้วรู้สึกเหนียวนะครับมั่นคงดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับรุ่นนี้มีเชือกมาให้2สีฮะ นี่ก็เลือกเลยว่าในกล่องเนี่ยมีให้มาทั้งหมด2สีแบบนี้นะใครชอบสีไหนก็ลองเลือกหรือว่าจะใช้คู่กันนี้ก็น่าสนใจดีนะ ต่อมาในส่วนของ midsole นะครับยังใช้โฟมเป็นสเปคเดิมนะนั่นก็คือ PEBA นะครับเป็น 2 ชั้นเหมือนเดิมฮะชั้นแรกก็อยู่ตรงนี้ฮะนี่เป็นก้อนนี้นะในส่วนของชั้นที่ 2 ก็จะอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้เลย feeling ก็จะค่อนข้างนุ่มเนี่ยจับรู้เลยว่านุ่มมากนะครับกดแล้วไปเลยเนี่ย ก็เป็นประมาณนี้ในส่วนของ midsole แต่ว่าที่น่าสนใจคือนี่ครับตัวโฟมด้านล่างครับมีการเว้าที่มากกว่าเดิมนะการเว้าเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าเท้ากลางเท้าแล้วก็ตั้งแต่กลางเท้าตรงนี้จนมาถึงปลายเท้าเลยคือเว้าไปพอสมควรเลยแหละซึ่งนี่น่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ทำให้น้ำหนักของรองเท้าคู่นี้ลดลงนะครับแต่ว่าการที่เขาเว้าเยอะขนาดนี้เนี่ยผมว่ามันก็อาจจะต้องแลกมากับความที่มันมั่นคงน้อยลงถ้าใครที่ไม่ได้ลงหน้าเท้านะ แล้วนอกจากนี้ครับรองเท้าคู่นี้แน่นอนว่าเป็นรองเท้าแข่งทำความเร็วใช่ไหมเราจะเห็นเลยว่าตรงนี้เนี่ยครับ มีแผ่นคาร์บอนนะแล้วก็มาดูใต้เท้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าคาร์บอนแน่นๆนะครับตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงหน้าเท้าเลยซึ่งทาง Hoka เรียกคาร์บอนแผ่นนี้ว่า Wing Carbon Plate นะฮะคุณสมบัติก็คือจะช่วยเสริมความดีดเด้งให้กับรองเท้านั่นเองฮะ ประมาณนี้ครับในส่วนของเอาโซก็เต็มๆนะแน่นๆตั้งแต่หน้าเท้าจนปลายเท้าแต่ว่าก็จะมีแหว่งตรงนี้ไปนิดนึงแต่ว่าสำหรับรองเท้าแข่งอ่ะส่วนใหญ่เขาก็ลงหน้าเท้าอยู่เนาะตบไปตบไปนะครับตรงส้นเท้าก็เลยให้มานิดหน่อยประมาณนี้ฮะ สำหรับ feeling ของรองเท้าคู่นี้ครับส่วนตัวรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่เบานุ่มเด้งและก็ดีดมากๆนะครับเหมาะกับคนที่วิ่งทำความเร็วมากกว่านะคนที่วิ่งช้าก็อาจจะไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่หรืออาจจะไม่สามารถรีดประสิทธิภาพของรองเท้าคู่นี้ออกมาได้สูงสุดนะครับเพราะว่ารองเท้าคู่นี้อย่างที่บอกนะมันเป็นรองเท้าแข่งนะครับแล้วก็เป็นคาร์บอนแบบทั้งแผ่นเลยซึ่งคนที่ขาไม่แข็งแรงหรือวิ่งไม่ได้เร็วมากเนี่ยมันก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันดีดมากเกินไปนะในสำหรับคนที่ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับจากที่ลองเนี่ยถ้าเราวิ่งเร็วเนี่ยคือกดเป็นมาดีดเด้งเลยแต่ถ้าเกิดเราวิ่งช้าเนี่ยความรู้สึกที่ได้มันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับสิ่งที่จะได้มาคือความโคลงเคงแล้วก็ไม่มั่นคงเลย และนี่คือทั้งหมดของ HOKA Cielo X1 2.0 นะครับรองเท้าแข่ง High End ของ Hoka นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเป็นรองเท้าแข่งที่เหมาะกับคนทำความเร็วเนาะใครที่เป็นสายซิ่งไงก็ไปลองดูกันนะครับส่วนคนที่ไม่เป็นสายซิ่งแต่ถูกใจหน้าตาแล้วอยากลองก็แนะนำว่าให้ไปลองนะเดี๋ยวจะรู้เองว่าเหมาะกับรองเท้าคู่นี้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับวิ่งไหนดีแล้วก็ HOKA Cielo X1 2.0 ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าจะเป็นรีวิวป้ายยาคู่ไหนอีกเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ